ตอนที่ไปหาหมออาการอยู่ดีๆมันแน่น,น,นแน่นหน้าอกแล้วเราก็หายใจแบบหายใจไม่เต็มอิ่มบอกพยาบาลพยาบาลดูเหตนสีหน้าไม่ดีสีหน้าซีดผิดปกติผมอาจจะอาย,ยุยเยอะเขาก็เลยเรียกรุงเป็นอะไรหรือเปล่าน,นันก็นเลยบอกว่าบอกเปนหายใจไม่ออกนั่นมันแน่นแน่นแน่นหน้าอกเขาก็เลยบอกว่าเรีกอย่างมันมีก้อนเนือ้ออที่เนี่ยก็ตรงไอ้คอก็ดูบอกบอกดูดูอูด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 าดูดดูดู เบ,บีครับชื่อคณิศรสรยสุวรรณนะครับทำงานอยู่โรงพยาบาลสามพานแผนกพิทูเหลือนไข้คือที่เขามารู้จักสนาทอร์ก็เพราะว่าได้ไปตรวจเจอก้อนเนื้อที่ลําคอตอนนั้นก็มีอาการที่แย่หายใจไม่ออกทําให้ระบบการหายใจหรืออะไรที่ผมเป็นอยู่มันแย่ลงตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะสนาทอร์ไม่รู้ว่าคือคือยาอะไรยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นก็เลยไปหาหมอตามปกติให้หมอค่อยดูหมอที่โรงพยาบาลก็ได้ดูห้วอว่าให้เขาดูที่คอเขาก็บอกว่าเป็นไทรอย เป็นไทลอยโดยที่ว่าเขายัางไม่ได้วินิจัยเป็นไม่ได้หมอสมพา,าง mm hmm. ก็ได้ส่งผมไปที่โรงพยาบาลสามพานบริจิงีกครั้งหนึ่ง mm hmm. เพื่อไปหาหมอหูตาคอจมูกก็ลเลยไปตรวจตรงนั้น mm hmm. ก็ไปเจอหมอผู้หญิงได้ตรวจเขาก็เขาได้คำคำไปเจอก้อนเนื้อเจอก้อนเนื้อเขาก็ช่วินิจัยว่า mm hmm. เดี๋ยวต้องเจาะเลือดเจาะที่คอเพื่อจะเอาน้ําในคอไปตรวจอีกทีหนึง่ง mm hmm. ตรงนั้นก็เลยว่าเาหมอที่ว่าจะทําอะไรได้ก็ทําเราก็ให้เขาเจาะจากนั้นทางแลบก็ได้เอาผลนัดผลผมประมาณ2องาทิตย์พอส อาทิ์เสร็จเราก็ไปฟังผลตรงนั้นเขาบอกว่าไม่มีเชื้อมะเร็งไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้ออะไรแต่ก้อนเนื้อที่มันเราเป็นเนี่ยมันหมอบอกว่ามันจะลาคาญเพราะว่ามันมันเป็นแล้วมันก็เป็นได้ก็เลยว่าตรงเนี้ยเขาก็เลยส่งไปกลัวว่าตรงเนี้ยว่าจะเป็นอ่าเนื้อที่ไม่ดีส่งพี่ไปที่โรงพยาบาลมาคอปมาถมพอโรงพยาบาลน,นั่วก็ผมตรวจเขาได้เอกใจว่าเออมันก็เป็นก้อนเนื้อแต่เขาก็ให้กลับบ้านแล้วก็นัดหกเดือนเพื่อจะดูอาการแต่ถ้ามีอาการอื่นเนี่ยที่ว่าเร็วหรือว่าอะไร มาก่อนทิ้งเวลาไป6เดือนพอจากนั้นลูกสาวรู้ก็ได้มาหาป้าเขาคุณลักษณาหรือว่าพี่แอลที่ได้แนะนําธนาธรให้กินตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อว่าตรงนี้ยาเหมือนใครธนาธรจะมาช่วยเราได้สิ่งที่รู้ก็คือว่าเราต้องการรักษาที่โรงพยาบาลอยู่ก็เลยได้ลองลองดูเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปผ่ามันลองกินดูลองอัดดูว่าธนาธรเนี่ยว่ามันจะมีผลยังไงก็เกินไปเนี่ยก็เลยกินไปประมาณได้2ขวดอาการที่เป็นมันก็เบาลงจากการหายใจที่มันแน่นหรือว่ามันหายใจไม่ออกมันก็ สบายตัวขึ้นทําให้ร่างกายดูดีขึ้นจากนั้นผมก็ทาน mm hmm. ไปประมาณ3ขวดประว่าอาการที่มันเป็นก็เริ่มหายหายคล้ายๆแบบโล่งหายใจโล่งขึ้นพอหลังจากนั้น,ไป,น,นไปตรวจวที่โรงพยาบาลที่หมอรัดไว้6เดือนเมื่อต้นปีวันที่6กุมุาก็ไปหาหมออีกรอบหนึงที่ก็ตรวจหมอได้ตรวจแล้วก็ได้บอกว่าคุณไม่มีก้อนเนื้อไม่มีก้อนเนื้อที่มันอยู่เราก็ มันไม่มีได้ยังไงหมอก็ตรวจตรงนั้นก็บอกว่ามีหมอก็เอใจเขาก็เลยตรวจส่องกล้องให้ดูบอกไม่มีก้อนเนื้อไม่เป็นอะไรไเสเสียงหรืออะไรปกติก็ทําให้เราก็เอใจเลยหมอก็เลยพูดมาครับว่าคุณมโนไปแล้วตรงนี้คุณไม่เป็นอะไรปกติดังนั้นเราเขาก็ไม่ได้นัดต่อไปผมเชื่อว่าตรงนี้สมุนไพธนาธรและบอกเพื่อนเพื่อนทุกคนถ้าอยากจะหายหรือว่าอยากจะกินหรือว่าอยากจะใช้สิ่งเหล่านี้ช่วยบอกต่อกันด้วยนะครับ